สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้บอกขายสไตล์ป้าพาทุกท่านมาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ ถนนที่เรายืนอยู่นี่ค่ะ คือถนนเส้นหลักค่ะสามเจ็ดห้าถนนเส้นนี้คือถนนบ้านแพ้วนครปฐมนะคะ แล้วก็จุดที่เรายืนอยู่นี่ไปจังหวัดนครปฐมค่ะ ระยะทางอยู่ที่สิบเจ็ดกิโลเมตรค่ะ แล้วก็จากจุดนี้ไปอำเภอบ้านแพ้วค่ะ บ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะ สิบสามกิโลเมตรค่ะ แล้วนี่ค่ะ เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ มาดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องปอจะเป็นคนให้รายละเอียดนะคะ อยู่ติดถนนเลยนะ ขายพร้อมบ้านหลังนี้ ปอสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราพาผู้ชมมาอยู่ที่ไหนนะ
อ๋อตรงนี้อยู่อ่าถนนสามเจ็ดห้าสายบ้านแพ้วนครปฐมแล้วตรงนี้อยู่อ่าคลองจินดาอยู่ในเขตคลองจินดา
อ๋อ แล้วแล้วที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่
ประมาณร้อยเมตรค่ะ
ประมาณร้อยเมตรเนาะหน้ากว้างเนาะ
ใช่ค่ะ
หน้ากว้างร้อยเมตรไปเดี๋ยวเราพาผู้ชมเข้าไปข้างด้านในหน้ากว้างที่ดินค่ะ หลักเขตอยู่ตรงนี้ค่ะ เสาไฟฟ้าต้นนี้ หลักเขตอยู่ตรงเสาไฟฟ้าต้นนี้ค่ะ เข้าไปด้านในมองเห็นหลักเขตไหมคะตรงนั้นค่ะนะคะหลักเขตที่ดินอยู่ตรงนู้นค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ยาวไปเลยค่ะ แล้วก็ถึงเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้านู่นค่ะ ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามค่ะ
อืม
ถึงเสาไฟฟ้าต้นที่สามหน้ากว้างประมาณร้อยเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ขายพร้อมบ้านอยู่ริมถนนเลยนะคะ ถนนสามเจ็ดห้าบ้านแพ้วนครปฐมขออภัยนะคะ เราไม่พาทุกท่านเข้าไปดูในบ้านนะคะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีบ่อเป็นบ่อ เลี้ยงปลาได้ แล้วเข้าไปด้านในปอเดี๋ยวเนื้อที่ตรงนี้กี่ไร่นะ
ห้าไร่ค่ะ
ห้าไร่ไม่เศษนะห้าห้าไร่พอดีเลยใช่ไหมคะห้าไร่เต็มๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีเศษเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่มีเศษด้านหน้าที่เรากะประมาณน่าจะประมาณร้อยเมตรเนาะหรืออาจจะไม่ถึงนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ถึงเนาะ
ค่ะ
ประมาณเอาเนาะเพราะว่าเพราะว่านับเสาไฟฟ้ามา
ค่ะ ประมาณประประมาณสามเสาไฟฟ้า
สามเสาไฟฟ้า
แต่ระยะระยะห่างเสาไฟฟ้านี่มันก็แล้วแต่นะสี่สิบถึงห้าสิบเมตรต่อเสาต่อต่อระยะห่าง
สาม อ๋อเราก็กะคร่าวๆเอาเนาะ
เรากะคร่าวๆอ่ะเนาะ
คร่าวๆอาจจะไม่เต็มร้อยเมตรแต่ค่าที่เราเดินกันอะแต่พี่ก็ว่ากว้างนะ
อ่า กว้างค่ะ
กว้างแล้วก็ลึกเข้าไปด้านในผู้ชมเดินเข้าไปริมนู้นได้ไหม
มาเลยค่ะมาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ห้าไร่ค่ะ ติดถนนสามเจ็ดห้าเนาะ
นี่ค่ะ ใช่
สามเจ็ดห้าโอ้นี่ไงเขตแดนอยู่ตรงนี้เขตแดนอยู่ตรงนี้ก็คือไม่เต็มไม่เต็มสามเสาไฟฟ้าดีเนาะ
อ่า
จะขาดอยู่นิดหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขาดอยู่นิดหน่อยอ๋อ
อ๋อ
อาจจะไม่เต็มร้อยเมตรดีแล้วก็มาด้านนี้ค่ะมาด้านนี้ เนี่ย ด้านหลังอ่ะก็จะเป็น เป็นบ่อน้ำ
อ่าเป็นเป็นอ่าไม่อ่าเชิง
เมื่อก่อนขุดร่องเหรอ
อ่าเขาคงจะขุดร่อง อ่า
อ๋อ
ไม่ลึกค่ะ
ไม่ลึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่พี่ว่าก็ดีนะปอ ก็ดีนะถ้าเกิดเราไม่ถมเนี่ยก็ทำเป็นบ่อทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาเลย
เออบรรยากาศบรรยากาศดีมากบ่อเลี้ยงทำบ่อเลี้ยงปลาได้สบาย
อ๋อนี่
แล้วก็ยกล่องปลูกอะไรก็ได้
เนาะ
อืม
นี่ปลูกกล้วยน้ำว้าไว้ด้านนี้ก็ปลูกดอกอะไรไม่รู้เนี่ย
สร้อยทองค่ะดอกสร้อยทองอันนี้อีกสวนหนึ่งค่ะสวนด้านข้างสวนด้านข้าง
สร้อยทองอ๋อนี่ดอกสร้อยทองนะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าที่ดินสวยๆเนี่ย ในย่านนี้ยังมีอยู่เนาะ
ใช่
ติดถนนน่ะ
อืม
ตรงนี้ บอกขายราคาเท่าไหร่นะปอ
ไร่ละหกล้านห้าค่ะ
ไร่ละหกล้านห้า
ถือว่าราคาไม่แรงนะเพราะว่าอย่างฝั่งนู้นน่ะเขาบอกมาแปดล้านค่ะ
ฝั่งนู้นนะนะอ๋อติดถนนเหมือนกัน
อ่ะ แปดล้าน
แปดล้าน
ค่ะ
ตรงนี้หกล้านห้า
ใช่ค่ะ
ขายยกแปลงเลย
ขายยกแปลงค่ะ
ขายยกแปลงนะ หกล้านห้ายกแปลง คำนวณเองค่ะว่าเท่าไหร่ หกล้านห้าแสนบาทค่ะต่อหนึ่งไร่ค่ะ
<laughs>
ด้านหลังเข้ามาด้านหลังลึกเข้าไปนู่น เขาก็ปักเสาเขตแดนไว้อยู่นะ
ใช่ค่ะ
เป็นร่องสวนเก่าค่ะเนี่ย มีโคกมีโคกตรงกลางแล้วก็เขาทำเป็นร่องร่องสวนเก่า
อืม
เห็นไหมคะมีต้นมะพร้าวอยู่น่ะเป็นร่องสวนเก่า ตรงนี้ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่ดินทั้งหมดห้าไร่ค่ะขายยกแปลงราคาไร่ละ หกล้านห้าแสนบาทค่ะเนี่ยเสาสิ้นสุดตรงนี้ปอ
ค่ะ
เนี่ยเขตแดนสิ้นสุดตรงนี้
ค่ะห้าไร่
อ่าห้าไร่เนี่ยค่ะ สุดแดนตรงนี้ แล้วก็ไปด้านนู้นด้านนู้นนะจะติดกับโรงงานอะไร
อ่าโรงด้านเมื่อกี้ที่เราถ่ายเห็นไหมโรงงานโรงงานอะไรไออะไรโกโก้ก็ไม่รู้
อ่า อ๋อ แล้วออกไปหน้าถนนเห็นไหมคะเนี่ยรถวิ่งอยู่นั่นน่ะ เนี่ยหน้าถนน ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะคะราคานี้เจ้าของที่บอกว่าต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะลองลองโทรมาคุยกันเนาะ
จ้ะ อ่าน่าจะได้นิดหน่อย
อืม เดี๋ยวที่ดินแปลงนี้อยู่อำเภออะไรนะ
อำเภอสามพราน ตำ
ยังอยู่เขตสามพรานอยู่
ใช่นะคะคลองคลองจินดา
คลองจินดา ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
จินดา พาน ใช่ค่ะ
จากตรงนี้ห่างจากนครปฐม สิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากอำเภอบ้านแพ้ว สิบสาม กิโลเมตร
ค่ะ
ออกไปถนน
พระรามสอง
พระรามสองก็ก็ประมาณนี้ สิบสาม กิโลเมตร คือสามารถออกไปออกไปพระรามสองได้สบายๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงลงใต้ไปทุกจังหวัดเลย สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะคะ โทรมาสอบถามค่ะ ที่ดินติดถนนแบบนี้แล้วก็ ห้าไร่ก็ถือว่าไม่เยอะนะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าไม่เยอะติดถนนสวยๆค่ะ โทรมาสอบถามค่ะ ขายพร้อมบ้าน บ้านก็ก็คงจะต้องรีโนเวทใหม่นิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวเราส่งผู้ชมตรงนี้เลยเนาะ
ใช่
ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนใจโทรมาสอบถามค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามค่ะ ตามกันต่อว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมที่ดินที่ไหนอีกค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ